วันนี้พวกเราสามคนจะมาทำการทดลอง
วันนี้พวกเราสามคนจะมาทำการทดลอง การกำจัดคราบสกปรกบนเหรียญจากกรดน้ำผลไม้ค่ะ ปัญหานะคะ ร้านค้าหรือตู้โทรศัพท์ไม่รับเหรียญที่มีคราบสกปรกค่ะ ส่วนคำถามนะคะ เราสามารถใช้ผลไม้ในท้องถิ่นที่หาได้ง่ายและราคาถูก และมีฤทธิ์เป็นกรดมาขจัดคราบสกปรกบนเหรียญได้หรือไม่
ทุกคนคิดว่าได้ไหมคะ
คิดว่าได้ค่ะ เพราะแล้วก็เราก็คิดว่าน้ำมะนาวเนี่ยจะขจัดคราบได้ดีกว่าน้ำส้มด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อศึกษากรดจากผลไม้ที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่ได้รับนะคะ เราจะได้ทราบว่าความสามารถในการขจัดคราบของน้ำผลไม้เนี่ยน้ำส้มหรือน้ำมะนาวมันดีกว่า แล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวแปรต้นนะคะ ตัวแปรต้นของเราก็คือน้ำมะนาวแล้วก็น้ำส้มค่ะ ตัวแปรตามของเราก็คือความสะอาดของเหรียญที่ได้จากการขจัดคราบนะคะ แล้วก็ตัวแปรควบคุมก็คือ หนึ่ง ปริมาณน้ำของน้ำส้ม และน้ำมะนาวที่ต้องมีปริมาณเท่ากันค่ะ สอง ก็คือเหรียญที่ต้องมีขนาดเท่ากันค่ะ
งั้นเราไปดูการทดลองกันเลยค่ะ
มาเร็ว วัสดุอุปกรณ์นะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด แปด อย่างค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือมีแก้วขนาดเท่ากัน สอง ใบค่ะ อย่างที่สองก็คือที่คั้นน้ำมะนาว อย่างที่สามก็คือแก้วตวงค่ะ อย่างที่สี่ก็คือเขียง อย่างที่ห้าก็คือมีด อย่างที่หกก็คือส้มค่ะ อย่างที่เจ็ดก็คือมะนาวนะคะ แล้วก็อย่างที่แปดก็คือเหรียญค่ะ เหรียญที่เราใช้นะคะ จะเป็นเหรียญห้าบาทค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เราจะเอามะนาวนะคะมาผ่าค่ะ แล้วก็คั้นให้ได้ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือเอาน้ำส้มมาคั้นให้ได้ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะแล้วก็เทน้ำส้มและน้ำมะนาวลงในแก้วคนละแก้วค่ะ ต่อมานะคะเราก็ดูว่าเหรียญมีความสกปรกเท่าไหน แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วค่ะ เพื่อดูว่ามันขจัดคราบได้ดีแค่ไหน
ผลการทดลองนะคะ น้ำมะนาวที่มีกรดซิตริก มีประสิทธิภาพในการขจัดคราบสกปรกได้ดีกว่าน้ำส้มที่มีกรดแอซิติกค่ะ ดังนั้นเหรียญที่อยู่ในแก้วน้ำมะนาวจึงขจัดคราบสกปรกได้ดีกว่าเหรียญที่อยู่ในแก้วน้ำส้มค่ะ
หลังจากที่เราทำการทดลองไปแล้วนะคะ พวกเราสามคนลืมแนะนำตัวค่ะ เรามาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีรนาถเพชรนารายณ์เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลิศรา Warit Tienrat เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวรรณชูศรีเลขที่ สี่สิบสามค่ะ
พวกเราสามคนอยู่ชั้นมหกทับเจ็ดนะคะ
มหกทับเจ็ดค่ะ
จากที่พวกเราทำการทดลองไปแล้วนะคะ พวกเราลืมแนะนำตัวค่ะ งั้นพวกเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
ดูชี
แนะนำเลย แนะนำเลย มันอัดอยู่
เอาจริงเหรอแล้ว
เออ มันอัดอยู่
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้แบตจะหมด <laughs> แต่ว่าแนะนำตัวต่อ สวัสดีค่ะ นางสาวธีรนาถ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เสร็จแล้ว เสร็จสิ